เราอยู่ในสังคมก็มีกฎหมายมีกฎกติกา ไก่ชนเวลาอยู่สังเวียนเขาก็มีกฎกติกาเช่นกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจัดไว้อย่างชัดเจนนะคะ เพื่อความยุติธรรมความปลอดภัยของไก่ทั้งสองฝ่ายนั่นเอง เริ่มจากการจับคู่ค่ะ เขาจะมีการเปรียบน้ำหนักเปรียบอายุเปรียบส่วนสูง และก็เชิงชน เพื่อที่จะไม่ให้ใครเนี่ยได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบมากจนเกินไปนั่นเอง พอได้คู่แล้วเนี่ยเริ่มที่จะเข้าสู่การชนค่ะ โดยหนึ่งยกจะใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาที แล้วก็พัก ยี่สิบ นาที แล้วก็ชนได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน ห้า ยกค่ะ อุปกรณ์ก็เข้มงวดนะคะ ใช้เดือยเนี่ยได้แค่เดือยธรรมชาติเท่านั้น อย่างเช่น พันผ้าหรือว่าพันผ้าเทป ห้ามใช้ของมีคมเด็ดขาดค่ะ ก่อนชนกรรมการเขาจะพรูฟเขาจะละเอียดในเรื่องแบบนี้มากๆ ในการตัดสินก็มีทั้งแบบชนะเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยวิ่งหนี สาม ครั้ง หรือว่าชนะน็อกเพราะว่านอนหมอบ หรือกรรมการสั่งยุติทันทีถ้าเจ็บหนักจนเกินไปค่ะ แต่ถ้าต่างฝ่ายเนี่ยต่างไม่สู้ อันนี้เราก็ถือว่า win-win แล้วก็ยุติกันไปค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องความปลอดภัยไก่ทุกตัวค่ะ จะต้องผ่านการตรวจสุขภาพ ห้ามใช้ยาเร่ง ห้ามใช้ยาชา หรือว่าสารกระตุ้นใดๆทั้งสิ้นค่ะ สรุปง่ายๆก็คือสนามมาตรฐานเนี่ยเขาจะเน้นแฟร์ๆโปร่งใสและที่สำคัญให้เกียรติไก่ชนทุกตัวด้วยค่ะ